สวัสดีครับ เพลงนี้เป็นเพลงแรกของกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนใครร้องได้ช่วยกันร้องตามด้วยนะครับระยะทำใจครับ เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมถามมาใจ มันจะพอ กับการต้องรอให้เธอเสียเรื่องครับขอบคุณครับ อยู่ลำพังเพราะหวังลมลม กับเหตุผล เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่คบทุกวันเหมือนพ้นกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกรา อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันพอไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัด สุดท้ายต้องรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความทุกข์ใจคนที่มันรักเธอ อยู่กับรักที่ต้องทนรอ แต่ถ้าขอ ก็พร้อมจะรอแม้นานเพียงไร ก็รู้ ลึกๆแล้วเธอยังรักเขาเต็มใจ ความหวังที่รอ มันอาจจะไม่มีช่วยกันร้องได้ไหมครับอีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันพอไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัด สุดท้ายต้องรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความทุกข์ใจคนที่ มันรักเธอ เอาช่วยกันว่าสุด ให้คนที่มันรักเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากนะครับผมก็ <laughs> จ้าขอบคุณจ้า ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับผม ท่านนายกนะครับ ท่านพเยาเดียแก้วนะครับผมก็เป็นนายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับยังไงก็ขอให้ท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ คิดสิ่งใดขอสมปรารถนานะครับร่ำร่ำรวยรวยแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอให้ได้เป็นนายกทุกๆสมัยเลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็วันนี้นะครับผม กันนะครับเป็นกล่องของขวัญชิ้นเล็กๆนะครับผมที่วันนี้เนี่ยคุณป้าของกันนะครับป้าเทืองหรือว่าคุณป้าประเทืองเนี่ยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นป้าที่กันรักมากๆนะครับก็วันนี้เนี่ยได้นำของขวัญชิ้นนี้นะครับมามอบให้กับท่านนายกด้วยนะครับผมอ่ะ นะครับ ดีใจมากเลยครับวันนี้ได้เจอทุกคนนะครับ <laughs> น่ารักมากนะครับ แหมถือว่าไงเขาบอกว่าสาวนครปฐมเนี่ยสวยทุกคนเลย นะครับ อ่ะวันนี้กันมีเพลงให้ฟังอีกหลายเพลงเลยนะครับผมแล้วก็ เพลงต่อไปชื่อว่า อ่ะจับมือจับมือหน่อยจับมือหน่อย จ้า นะครับ เพลงต่อไปเนี่ยนะครับเป็นเพลงประกอบละครนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ฟังกันครับชื่อเพลงว่าให้ฉันดูแลเธอครับ ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอ แต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นหาเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอ ต้องการใคร หากวันไหนจะ เธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวจะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มากสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอดูแลทุกคนได้ไหมครับ อ้าวสุดท้ายช่วยกันร้องดังเลย ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอบคุณครับ